อันนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ได้จริงด้วยแล้วมันไม่เปิดกล้องได้ไหมน่ะ
อันนี้หนูเข้าหรือยังอ่ะ
เข้าแล้ว
เฮ้ยพี่หนูขึ้นหนูอะจะบอกว่าหนูอ่ะชอบมากที่พี่เต้นเพลงใจมันร้อนร้อนร้อนจนจะไม่เข้าใจอ่ะพี่มันตาตึงหัวใจหนูมากอ่ะ
คือมาถึงแล้วซัดเลยนะ ไม่ต้องโก่งต้องเกริ่นอะไรทั้งนั้นนะ
พี่หนูชอบพี่มากแบบเหมือน สวัสดีค่ะหนูชื่อนายนะคะหนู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  หนู หนูอันนี้หนูกำลังจะพูดว่าหนูไปดูคอนพี่เป้มาค่ะหนูนั่นแหละหนูไม่รู้พี่เป้สวยมากพี่เป้สวยมาก
เออมาถึงแล้วเข้าประเด็นเลยใช่เหมือนอ่านสคริปต์มาพร้อมพูดมาก
เป็นไงบ้างพี่เป้เหนื่อยไหม
อืมเหนื่อยมันจะตายอ่ะ <laughs> ไม่คือรีวิวไปไปทันเพลงแรกปะเนี่ย
ทันก็เดี๋ยวไฟ พุทธเพื่อนเอาไว้อ่ะ
คือคนนี่นี่กองอวยส่วนตัวนะ ไปทุกงานอวยทุกงานนะเนี่ย
ถ้าเพลงที่ร้องว่าออฟซอออฟซออะไรก็ฟังทันนั้นน่ะ
อ่ะถูก มีคำว่าออฟซอถือว่าถูก
แต่ทีเนี้ยหนูอ่ะอันนี้หนูจะเล่าความโกะอะไรให้ฟังคือ หนูอะเห็นว่าเพลงเอ้ยเพลงดีมากเลยแต่ว่าคิดว่าเพลงแบบเป็นเพลงเกาหลีมาแปลไทยทีนี้ก็มีน้องคนหนึ่งในอจอทักมาถามว่าพี่นายคะอันนี้มันคือเพลงอะไรเหรอคะหนูก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปว่ามันน่าจะเป็นเพลงเกาหลีแปลไทยมานะ แล้วก็เลยบอกว่าแล้วหนูก็จำได้ว่าบนเวทีอ่ะพี่พี่พี่พูดกันบอกว่า เออเนี่ยไม่รู้ว่าร้องไงนะแต่ว่าต้องลงท้ายคำด้วยว่าออฟซอออฟซอหนูก็อัดเสียงไปแล้วหนูก็บอกว่า มันเป็นตึ๊ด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 ออฟซอแล้วก็บอกไปอย่างนี้แล้วน้องมันก็นึกออกว่าเป็นเพลงแบบของไอเดนาอะไรใช่
เออ ค่ะ ไม่ใช่เพลงเกาหลีแปลไทยอะค่ะ เพลงไทยที่มีภาษาเกาหลี
แต่มันเหมือนเพลงเกาหลีนะ
ก็เหมือนก็เหมือนจริงก็เหมือนอยู่
คือฟังตอนแรกแล้วแบบเอ๊ะทำไมมันทำไมมัน taste ดีจังเลยอะ
เออ
แต่พี่สวยมากคือแบบมองอะภาพรวมอะ คือ สวยมากคือออร่าความเป็นไอดอลมันยังอยู่ในหัวใจอยู่เสมอมา
คือเอาแบบไม่ bias ได้ปะ
ไม่ไม่ bias จริงๆไม่ไม่ได้ bias จริง
โค ตร bias อะ สคริปต์ย่อหน้าสอง
ไม่ได้ bias จริงๆคือทุกคนสวยแต่แบบไอ้หนูพูดตรงๆว่าแบบสำหรับหนูอ่ะ พี่สวยจริง
พี่ก็ว่างั้นอะ ไม่ bias ไม่ bias นี่ดูภาพรวม
ๆไม่ดูภาพรวมแต่ภาพรวมของหนูคือเห็นพี่คนเดียว
เออ โอ
หยอ้ก อ๋อแล้วมันก็มี เออหนูไม่แน่ใจว่าเหมือนพี่เป้น่าจะมีทั้งผมสั้นและผมยาวป่ะในคอน
ใช่จ้าก็คนเลยจำกูไม่ได้นี่ไงตอนมาบอยอ่ะ
โอ้
เพราะว่าผมยาว
เละแต่หนูว่าเข้าไปดูบูมบูมไม่ทันคือพี่เป้ผมสั้นหรือผมยาว
ผมทรงเดียวกันนั่นแหละเปียผมนั่นแหละมีอยู่แค่สองทรงนี่แหละ
อืมแต่หนูชอบผมสั้นนะแบบน่ารัก
ใช่ไหม
อืม
คงแมงกะพรุนหัวผุนอะ
ดีพี่ชอบเลยหนูจะ recap แบบสั้นๆว่าพี่สวยเลิศน่ารักแล้วก็องศาคือคือเลิศเลยอันนี้ไม่ได้พูดแบบไอแอดแต่ว่าแบบคือมองยังไงก็สวยออร่าคือคือเลิศเลยล่ะ
โอเคเชื่อเชื่อเชื่อ